นะครับ AFDater เนี่ยพูดโดยข้อสรุปแล้วเนี่ยมันก็คือเครื่องมือช่วยในการบริหารจัดการเกมนะครับสำหรับร้าน A-Cafe นะครับ ตัว AFDater เนี่ยก็จะมีจุดเด่นอยู่ 4 ข้อนะครับ 1. ใช้ง่ายลดค่าใช้จ่ายเรื่องช่างนะครับ ก็ทุกอย่างสามารถเบ็ดเสร็จได้อยู่บนเครื่องของทางเจ้าของร้านคนเดียวนะครับไม่ต้องเดินไปที่เครื่องลูกให้วุ่นวาย มีครบทุกเกมในประเทศนะครับ ทั้ง100กว่าเกม156 170 180 เกมเราทำเหมาหมดนะครับ ไม่มีแยกค่ายไม่มีแยกอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะเราต้องการให้ทุกท่านได้ใช้ระบบนี้ ช่วยให้ท่านได้บริหารงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ไปเสียเวลากับการบริหารงานดีกว่าที่จะมานั่งบริหารเกมที่เป็นเรื่องซับซ้อนนะครับรองรับระบบทั้งระบบ diskless ระบบดิสหรือระบบ share disk ทำได้หมดนะครับถ้าท่านมีเครื่องสัก20 เครื่องมีฮาร์ดดิสก์อยู่สัก20 ตัวระบบนี้ช่วยจัดการท่านได้นะครับแล้วก็รวมถึงระบบ diskless ที่เป็น Windows Base นะครับที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เป็นฝั่ง Windows นะครับโปรแกรมตัวนี้สามารถรองรับได้นะครับ ที่เจ๋งที่สุดเลยนะครับคือใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายน้ำตาโล่งกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้สำหรับเฉพาะสมาชิก A-Cafe เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่สมาชิก A-Cafe ตรงนี้ยังไม่มีให้ใช้นะครับ อันนี้เรามาลองดูกับการเปรียบเทียบการบริหารในรูปแบบดั้งเดิมนะครับกับทางเมื่อเรามี AFDater ขึ้นมานะครับ แบบ Hard Disk เนี่ยพอมีเกมใหม่เปิดให้บริการเราจะต้องมาละเข้าเว็บไซต์ไปดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาติดตั้งเกม patch เกมแล้วก็ย้ายไปทำเครื่องต่อไป แล้วก็ วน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 เจอสัก20 เครื่อง เครื่องหนึ่งทำสัก5 นาทีหมดไปแล้ว2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเป็นระบบ diskless โอเคง่ายขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็คือท่านก็ต้องไปละเข้าเว็บไซต์ดาวน์โหลด ติดตั้งเกมที่เครื่องลูกนะครับปรับโหมด Super User แล้วก็อัปเดตตัวเกมกลับเข้าไปใน Image File นะครับ ก็มีเรื่องวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับปั๊บ AFDater ง่ายมาก วันนี้มีเกมเปิดใหม่คุณจะเห็น list อยู่วันนี้มีเกม ABC เปิดขึ้นมา 1 2 3 เกมนะครับกดจิ้มดาวน์โหลดปั๊บมันมาแล้วมันก็ติดตั้งเครื่องลูกให้จบ ทีเดียวเสร็จนะครับหรือ หากท่านเป็นระบบเป็นระบบ diskless นะครับเมื่อทำการดาวน์โหลดเกมมาจากเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยปั๊บมันจะทำการอัปเดต Image ให้อัตโนมัติเลย นะครับ เพียงแต่เรา set up ไว้ให้เรียบร้อยพอ set up เรียบร้อยปั๊บหลังจากนั้นพอเราติดตั้งเกมใหม่มันจะอัปเดต Image ให้เลยเราไม่ต้องมานั่งทำไอ้ตรง Super User อะไรนี้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันสมมุติเรามาดู ในกรณีของแบบ hard disk นะครับ เรามีเกมเก่ามีการ patch เราต้องมานั่งเปิดเกม วันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเกมอะไรมี patch เรามานั่งเปิดโอเค 3-4 เกมโอเคเจอละ patch แล้วก็ย้ายไปทำเครื่องต่อไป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 เรื่อยๆนะครับ อีกเป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดแบบ diskless เราต้องไปแล้วเปิด server user ที่เครื่องลูกสักเครื่องหนึ่งแล้วก็ทำการ patch เกมแล้วก็อัปเดต image ถ้าเป็น AFDater เหมือนกันครับ มันจะขึ้นรายชื่ออยู่ว่าโอเค คือท่านมีเกมติดตั้งไว้ในเกมอยู่ มีเกมติดตั้งไว้ในร้านอยู่ 100 เกม มีเกมที่อัปเดตวันนี้ 1 2 3 ปุ๊บ คุณก็กดอัปเดตเกมป้าบทีเดียวจบ มันก็จะดาวน์โหลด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 ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ทำเป็นระบบ ตั้งเวลาได้ ท่านสามารถตั้งได้ว่าโอเคกลางคืนแล้วมันให้มันเช็คแล้วก็โหลด หรือ ติดตั้งเกมใหม่ให้มันดาวน์โหลดตอนกลางคืน หรือให้มันดาวน์โหลดตอนกลางวันแต่จำกัด bandwidth ระบบนี้สามารถทำได้หมดนะครับ อันนี้คือเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า AFDater จะมาช่วยชีวิตของเราได้ยังไงนะครับ AFDater ทำงานยังไง อันนี้จะให้เราดูรูปแบบกันคร่าวๆนะครับว่า AFDater เนี่ยคือมันทำงานยังไงบ้าง อันนี้คือทีมงานเรานั่งน่าเครียดนะครับ100 กว่าเกม นั่งดูแลกันไปนะครับ ปั๊บวันนี้ Dragon Nest เปิดตัว ปุ๊บทางทีมงานเจอแล้วโอเค เราก็จัดการอัปเดตตัวอัปโหลดตัวเกม Dragon Nest เข้าไปใน ศูนย์ให้บริการอินเทอร์เน็ตศูนย์กลางนะครับ หลังจากนั้น ปั๊บเจ้าของร้าน นั่งเป็นเสี่ยอยู่นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีเกม Dragon Nest เปิดขึ้นมาใหม่ จากผ่านจากทางตัวโปรแกรมทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ เจ้าของร้านก็จะเห็นละโอเค เจ้าของร้านจากการดาวน์โหลดมาเรียบร้อย ปั๊บ ลูกค้า ก็ได้รับเกมเหล่านั้น ทันทีพร้อมกันนะครับ ลูกค้าทุกคน happy โอเยกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเราตอนนี้เราอยากใช้ละ เราต้องการอะไรบ้าง สิ่งที่ท่านต้องการนะครับก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่ได้นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นโปรแกรมเป็นเครื่องคิดตังค์เป็นเครื่องสำหรับทำ diskless แต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะฮะสำหรับทำ diskless เพราะว่ามันจะอันนี้เกินไป ก็เราใช้ร่วมกับเครื่องคิดตังค์ดีกว่านะครับ หรือ หากท่านจะต้องการที่จะเพิ่มความเสถียรของระบบท่านก็แยกเครื่องนะครับ ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์สเปคธรรมดาธรรมดานะครับแรม2กิกฮาร์ดดิสก์แล้วแต่อันนี้คือเราตั้งเป็นตุ๊กตาขึ้นมาว่า ถ้าเกิดคุณจะติดตั้งเกมสักแบบโอเค 20 30 เกม 50 เกม 100 เกม คุณอาจจะต้องใช้เนื้อที่ประมาณสักแค่นี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับสำหรับการติดตั้งเกมยอดนิยม OS เป็น Windows XP หรือ 7 ก็ได้นะครับ รองรับทั้งหมด Network ในร้านถ้าเป็น Gigabit จะดีที่สุดนะครับ ตรงนี้สเปคเครื่องนี้เนี่ย ด้วยมูลค่าสมัยนี้ ด้วยอะไรนะ KGView นะครับด้วย เครื่องเมนบอร์ดของ Gigabyte นะครับอาจจะเหลือแค่ประมาณสัก 8,000 9,000 สำหรับเครื่องตรงนี้นะครับไม่ได้แพงอะไรมากมาย อันนี้คือหน้าตาของโปรแกรมUpdater ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็คือฝั่งที่เจ้าของร้านจะเห็นนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เป็นหน้าตาเป็นกล่องมี list รายชื่อเกม มาเลยเป็นร้อยๆเกม
มันซูมได้ไหมเนี่ย
list อยู่เป็นแถวนะครับ เป็นเกมชื่ออะไรตอนนี้ดาวน์โหลดอยู่หรือเปล่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ซูมใช่ไหม
ขนาดเท่าไหร่ อัปเดตเข้ามาในระบบวันไหนมีอัปเดตล่าสุดวันไหนเกมของเราเป็นเวอร์ชันไหนในปัจจุบันนี้นะครับ
อยากปิดยาม ไม่ได้
แล้วก็
กดแชร์ลงไป
โหมดอัปเดตเป็นแบบ auto หรือ manual อะไรก็ว่าไปนะครับตรงจุดนี้แล้วก็ถ้าเกิดมีเกม
ก็เจมันยุดเลย
รับไม่ได้
เปิดใหม่มันก็จะมี list อยู่ว่าวันนี้มีเกมเปิดใหม่นะวันนี้มีเกมอัปเดตนะตอนนี้รออัปเดตอยู่เท่าไหร่วันนี้มีอัปเดตเท่าไหร่
บอกเลยอย่าเล่นเกม
นะ
เกมติดตั้งไปแล้วทั้งหมดกี่เกมตอนนี้ในเครื่องตัวอย่างเนี้ยมีออนไลน์เกมออนไลน์อยู่ 7 เกมนะครับ
ไปเรื่องเรือ เออเรืออย่าร้องนี่
ก็เราก็สามารถที่จะตรวจสอบจากจุดนี้ได้เลยนะครับ ดูจากหน้าจอนี้หน้าจอเดียวจบครบมีทุกอย่าง เจ้าของร้านนั่งเป็นเสียเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือฝั่งเจ้าของร้านที่จะเห็นนะครับแล้วก็ในฝั่งเครื่องลูกก็คือเครื่องที่ลูกค้าใช้จะเห็นอะไร ก็เราก็ถ้าเกิดว่าโดยภาพรวมก็คือเราติดตั้งไอ้เจ้าเนี้ยอยู่บนโปรแกรมเครื่องคิดตังค์นะครับ อยู่ในเครื่องคิดตังค์เราติดตั้งไอ้นี่อยู่ในเครื่องลูกทั้งหมดทุกเครื่องเครื่องละตัวนะครับก็ติดตั้งไปเสร็จปั๊บ เครื่องลูกก็จะมี
ถ้าไม่เป็นมั่งเลย
นะ
ไอคอนโผล่ขึ้นมาปั๊บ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 เรา install ไปกี่เกม
ไม่เป็นมั่งเลยหนีเลยใช่ไหม
หนุ่ยไปเดี๋ยว
ก็จะมีเครื่องลูกก็จะมี
เออไม่ทำ
list อยู่นะครับก็จะแบ่งแยกกันชัดเจนเป็นเกมออนไลน์เกมออฟไลน์เกม
เข้าไป นะ คือไปเรื่องรังนะ
casual นู่นนี่นะครับจะมีแถบแยกให้ เกมเยอะจัดหาไม่เจอ search ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี list ของรายชื่อเกมที่เป็นเกมยอดนิยมของร้านของท่าน ร้านเดียวนะครับอันนี้เป็นของร้านของท่านร้านเดียวถ้าเกิดในกรณีที่ว่าท่านอาจจะ ฮิต Dragon Nest มากเลย Dragon Nest จะขึ้นที่1นะครับ บางร้านอาจจะโอเคฮิต Audition Audition จะขึ้นที่1นะครับก็จะเป็นตัว guideline ให้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านว่าโอเคเขาจะเล่นเกมอะไรดีเขาก็จะเห็นจาก list ตรงนี้แล้วก็ list ข้างล่างนี้จะเป็น list ของจะเป็นรายการของพวกเกมที่ เป็นที่ฮิตอยู่ในตลาดซึ่งทุกร้านจะเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นอีก list หนึ่ง อันนี้คือฝั่งที่ลูกค้าเขาจะเห็น ลูกค้ายิ้ม happy มีเกมให้เล่นเพียบนะครับ อันนี้เนี่ย
มันจะดีไหม
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็คือโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยท่านบริหารจัดการร้านบริหารจัดการเกมได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้อง ลดงานซ้ำซ้อนได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ Cloudy เรากำลังตามหา Service Partner อยู่ สำหรับร้านใดที่ มีกำลังแล้วก็มีความสามารถแล้วก็อยากจะหา รายได้เพิ่มเติมเนี่ยท่านสามารถที่จะมาสมัครเป็น Service Partner ได้ ซึ่ง Service Partner ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นคนเป็นที่ทำหน้าที่แบบว่าติดตั้ง อย่างเช่นว่าในจังหวัดของท่านท่านเป็น Service Partner เสร็จปั๊บมีร้านเกม ABC อยากจะเข้ามาอยากจะติดตั้งระบบนี้ ท่านก็ไปติดตั้งให้เขาเก็บค่าธรรมเนียมอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็ทางเราก็จะมี train ให้มีแก้ไขปัญหา มีให้คำปรึกษานู่นนี่มากมายนะครับสำหรับตรงจุดนี้ ก็ติดต่อได้ที่ Trading นะครับ แต่ตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็เดี๋ยวพอหลังจากที่เราทำระบบเรียบร้อย ก็จะราวๆเดือน 7 เดือน 8 นี้เราก็จะได้เริ่มทดสอบระบบนี้กันจริงจังนะครับ ก็พอถึงเวลานั้นเราก็จะ มีข้อมูลให้กับท่าน
ร้านนั้นชายอยู่ตอนนี้
อยู่บนเว็บไซต์ แล้วก็อาจจะมีทางอีเมลที่จะติดต่อเข้าไป
ไอ้ร้านไอ้เป็นชายนีโอ
หรือทางเซลล์ก็อาจจะเข้าไปแนะนำอีก
ไอ้เป็นชายนี
เพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่ง
โอโลชั่นนะ
นะครับ
ชายอยู่
ก็ เราเดือน 7 เดือน 8 ครับ เราก็จะได้ใช้ตัวนี้กันนะครับ จะได้เริ่มทดสอบแล้วก็จะได้ใช้ในเวลาต่อไปนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือ